ลูกๆทุกคนวันนี้แม่น้องมิสควีนจะออกมาบอกว่าการที่เรา F ทุเรียนไปแล้วจะทำยังไงที่เราจะได้ทานทุเรียนที่ดีและไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาอะไรทางเรายินดีรับฟังและรับเคลมนะคะสมมติว่าคนปอกทุเรียนไม่เป็นก็จะต้องหั่นก้นก่อนเพื่อเช็คดูลายเขา ลายทุเรียนว่า เส้นนี้คือเราผ่าตามให้สังเกตนะคะลูกมันจะมีเส้นแยกนี้ แยกนี้ แยกนี้แต่หลายคนถ้าเป็นทุเรียนหามเรากินทุเรียนหามขั้นตอนวิธีง่ายๆคือผ่าออกมาเป็นพู เราจะได้ทุเรียนที่สวย ตัดหัวตัดท้ายซะตัดหัวตัดท้ายเพื่อให้ซังเขาออกจากเนื้อค่ะแล้วเราก็ปาด ได้ออกมาแล้วค่ะ เรากรีดหลังเขาไว้ก่อนปุ๊บมันจะง่ายในการปอกแกะออกมาปุ๊บเราดึงออกมาได้เลยก่อนอื่นระดับแรกเลยเมื่อเราได้รับพัสดุมาจากขนส่งแล้ว ต้องเอาทุเรียนออกจากกล่องค่ะอย่าเอาทุเรียนเปิดแค่ฝาแล้วก็อยู่ในกล่องอันนั้นมันจะไม่ช่วยระบายอากาศและจะทำให้ทุเรียนเสียหายแต่การสุกโดยธรรมชาติคือต้องตั้งผึ่งลมข้างนอกให้อากาศโฟตั้งทิ้งไว้เลยค่ะแล้วรอจนฝาทุเรียนจะสุก
กรีดยังไงแม่
กรีดเป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะแล้วก็ดูเนื้อเช็คเนื้อเขาว่าเนื้อเขาสุกเปล่า
แค่นี้
แค่นี้ค่ะแล้วเราก็กดดูว่าทุเรียนสุกไหม อ๋อยังดิบอยู่นะคะลูกถ้ามันยังดิบอยู่โอเคค่ะเรามีไม้เล็กๆไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะลูกเราก็เหน็บเขาไว้เหมือนเดิม เก็บของเขาไว้ค่ะ แล้วก็ตั้งไว้แล้วค่อยมาดูกันอีก2 วันหรือวันรุ่งขึ้นเราก็มาดึงไม้ออกแล้วเช็คดูว่าเนื้อเขานิ่มลงหรือยังค่ะ
คราวนี้มาดูอีกลูกหนึ่งในกรณีสุก
โอเคบางทีไม่ต้องกดก็ได้ค่ะเนื้อเขายุบออกจากเปลือกล่นลงมาจากเปลือกแล้วแสดงว่าทุเรียนลูกนี้สุกแล้วทุเรียนไม่มีขั้วก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเรากินเนื้อบางคนบอกเอ๊ะทำไมทุเรียนไม่มีขั้วแม่ส่งออกไปประเทศจีนทุเรียนขั้วหักก็ส่งได้ค่ะลูกเพราะเราไม่ได้ทานขั้วเราทานเนื้อเขาให้เนื้อดีแก่ ใช้ได้ค่ะลูกเดี๋ยวเราจะผ่าทุเรียนคุณภาพ ไม่มีขั้วให้ดูนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วทุเรียนลูกคดๆงอๆไม่มีขั้วจะสวยหรือไม่สวยคะ เนื้อสวยมาก ถ้า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง นี่ค่ะลูกทุเรียนหนึ่งลูก ไม่สวยลูกถ่ายคลิปมาเลยค่ะไม่ต้องผ่านะคะแต่ลูกแบบนี้ไม่ใช่ทุเรียนเสียนะคะลูกแบบนี้คือทุเรียนอร่อยมากเนื้อสวยมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากคือทุเรียนที่ไม่มีเพี้ยรามือทานทุเรียนนะคะจะรู้เลยค่ะทุเรียนนี้อยากได้ บางคนบอกอุ้ยลูกไม่สวยเพี้ยเต็ม ดูเนื้อค่ะ โคตรเหลือง นี่ค่ะลูกมันเป็นทุเรียนที่เนื้อแม่งโคตรเหลืองและโคตรอร่อยอันนี้ค่ะ
เราดีใจทุกครั้งนะครับที่ส่งทุเรียนดีๆไปให้กับพี่น้องได้กินนะครับแต่ในบางเคสอาจจะมี error มีปัญหาบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ดังนั้นไม่ต้องซีเรียส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถคุยกันได้นะครับนี่เลยผมขึ้นเบอร์แอดมินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามีปัญหา บอกแจ้งแอดมินเราได้เลยยินดีดูแลทุกท่านนะครับโอเคขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ครับ